นิวซีแลนด์โดยลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยจะ <coughs> มีเกาะเหนือและเกาะใต้เป็นสองเกาะใหญ่ คือประเทศเขาเนี่ยมีพื้นที่ใหญ่ แต่ว่ามีประชากรทั้งประเทศเนี่ยไม่ถึง ห้า ล้านคน แล้วส่วนมากเนี่ยประชากร สาม ในสี่เนี่ยจะอยู่ทางเกาะเหนือ ประมาณเหลือแค่ หนึ่ง ในสี่เนี่ยหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะอยู่ในเกาะใต้ ซึ่งพื้นที่เกาะใต้เนี่ยจะใหญ่กว่าพื้นที่เกาะเหนือ เพราะเป็นประเทศที่มีความเบาบางของประชากรมาก ทรัพยากรธรรมชาติเขาก็ยังสวยงามมากๆ นิวซีแลนด์มีความเป็นอังกฤษ เพราะว่าคนที่อพยพมาอยู่ที่นิวซีแลนด์ในช่วงแรกๆแล้วก็สืบทอดกันมาอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นคนอังกฤษ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ของนิวซีแลนด์นี่ยังมีความเป็นอังกฤษอยู่ นิวซีแลนด์เนี่ยมีความเป็นอังกฤษซึ่งอยู่นอกประเทศอังกฤษ ด้วยความที่เขาสืบทอดคนอังกฤษอพยพอยู่ที่นี่เยอะ เยอะจนทั้งในปัจจุบันนี้เนี่ยเยอะมากกว่าคนท้องถิ่นของเขาอีกนะครับคือคนท้องถิ่นดั้งเดิมชนเผ่าเดิมเขาก็มีของเขาอยู่ แต่ว่าพอคนขาวคนอังกฤษคนจากยุโรปย้ายมาแล้วเนี่ยในปัจจุบันกลายเป็นคนส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ในนิวซีแลนด์เองเนี่ยก็จะมีคนเอเชียอยู่ค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่ภูมิประเทศเขาใหญ่มาก แล้วเขาก็ยังต้องการรับประชากรในวัยแรงงานหรือวัยทำงานเนี่ยเข้าไปทำงานอยู่จำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีคนเอเชียจำนวนมากเนี่ยอพยพอยู่ที่นิวซีแลนด์ แม้แต่นักโทษการเมืองคนไทยบางคนที่เคยก้าวล่วงสถาบันเนี่ยอพยพไปใช้ชีวิตตกระกำลำบากที่นิวซีแลนด์ก็มีบางคนไปอยู่ที่นั่นนะครับ